ผู้ผลิตรถยนต์ของจีนกำลังรุกอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ ต่อยอดจุดแข็งด้านซัพพลายเชน สู่พลังการผลิตคุณภาพใหม่ ที่กำลังเป็นทิศทางสำคัญของเศรษฐกิจจีนยุคใหม่ ที่นครกวางโจว หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่พัฒนาโดยกลุ่มบริษัท Guangzhou Automobile Group หรือ GAC เริ่มปฏิบัติงานที่สถานีรถไฟใต้ดินหวงชุน ทำหน้าที่แนะนำเส้นทางให้ผู้โดยสาร และสนับสนุนงานด้านความปลอดภัย ตามแผนทดสอบระบบบริการอัจฉริยะของเมือง
人形机器人代表未来
หัวหน้าทีมพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ของ
科技发展，是新质生产力的典型代表。
จี เอซี ระบุว่าการต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมหุ่นยนต์เป็นการเปลี่ยนผ่านสู่การผลิตขั้นสูง
我们希望广汽的人形机器人能够进入到家庭，能够为我们广大人民群众创造更美好的生活。
บริษัทหวังว่าหุ่นยนต์ของจีเอ ซี จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนได้ ผู้ผลิตรถยนต์ในมณฑลกวางตุ้ง ศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของประเทศ บูรณาการเทคโนโลยียานยนต์ เทคโนโลยีอัตโนมัติ และปัญญาประดิษฐ์เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน ค่ายรถเสี่ยวเผิง เปิดตัวหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ไอรอนรุ่นที่สอง ที่สามารถเดิน พูด และทำงานทั่วไปได้อย่างแม่นยำคล้ายมนุษย์ จนได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์
国的汽车产业里面，相当部分的公司
เหอเสี่ยวเผิงประธานบริษัทเสี่ยวเผิงกล่าวว่า
会转型成物理 A I 的公司。
ในทศวรรษหน้าบริษัทในอุตสาหกรรมยานยนต์ของจีน จะก้าวเข้าสู่โลกของ เอ ไอ และมุ่งสู่การเป็นผู้เล่นระดับโลกด้านปัญญาประดิษฐ์ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่า หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา จึงจำเป็นต้องมีการลงทุนที่มีทิศทางและวางแผนอย่างรอบคอบ ขณะที่เลขาธิการสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลจีนสาขาหุ่นยนต์บอกว่า บริษัทต่างๆ ควรศึกษาความเป็นไปได้อย่างละเอียด เพื่อหลีกเลี่ยงการลงทุนซ้ำซ้อนและสูญเสียทรัพยากร ในขณะที่มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้าสู่อุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง